สวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่ที่โคโลญประเทศเยอรมนี เออเดี๋ยววันนี้จะมาพาเที่ยว แต่ว่านี่ คุณคือใครวะ
สวัสดีเพื่อน เป็นนักท่องเที่ยวหลงมา
คุณคือ นักท่องเที่ยวอ่ะแนะนำไอ้ไอ้นี่คือว่าน
โอ้ยเหี้ยนะ บัตรเต็มจอ
ว่านเพื่อนแลกเปลี่ยนแล้วก็ไอ้นู่นก็คือไอ้แพร
เพื่อนแลกเปลี่ยน
เออแค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูโคลนกัน นี่ที่เห็นข้างหลัง ก็คือ
โคโลน โคโลน โคนเคินไหมโอเค วันนี้เราอยู่กันที่โคโลนอ่ะ โคโลนก็มันก็เป็นเมืองใหญ่เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ คือถ้าสำหรับคนไทยมันก็จะเป็นเมืองที่แบบเออมึงต้องมาเชี่ยนกถ้ามาเยอรมันอ่ะมึงต้องมาเว้ย
อ่ะฮะ
มันจะใหญ่แบบเขาเรียกว่าเป็นอันดับสี่ของเยอรมัน อันดับหนึ่งก็เป็นแบบเบอร์ลิน
ลองจากลองจาก
ฮัมบูร์ก แล้วก็มิวนิกเมืองเมืองชื่นชอบคนไทย อันนี้โคโลนก็จะเป็น เมืองที่แบบประวัติศาสตร์เยอะมาก โดนสงครามโลกนี่คือแบบโดนบึ้มแบบยิ่งใหญ่
โดนทิ้งระเบิดหนักที่สุดในประเทศเยอรมัน
เออแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นตอนเนี้ยมันก็เป็นเมืองที่แบบใหญ่ที่สุดแล้วในเขตตะวันตก เพราะว่า
อืมตะวันตกเฉียงเหนือ
ใหญ่ใหญ่ที่สุดในนอร์ทไลน์เวสต์
เออ
นอร์ทไรน์เวสต์ฟา
ฟาเลน
เออนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลน
เลน อ่ะฮะ
ภาคที่พวกเราอยู่กันเนี่ยแหละเออ
ใช่
แล้วคือที่มันชื่อนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนเพราะว่ามันอยู่ติดแม่น้ำไรน์มันก็เลยชื่อนอร์ทไรน์
อ่า
เวสต์ฟาเลนแล้ว
ไปดูไปดูใกล้
โอเคแล้วก็จะไปดูคอนเนอร์เดิมกัน
เอาไปดูใกล้
ๆโอ้เหมือนไกด์เลยเว้ย
ๆอ่ะพูด
เคยลมที่จริงมันไม่ได้สีดำแบบนี้นะ
ดังๆ ดัง
จริงๆมันแบบ
สีดำ
ดัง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 
รู้สึกเป็นสีรู้สึกเป็นสีขาวอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเมืองเนี้ยตอนช่วงสงครามมันเคยโดนระเบิดหนักที่สุด แล้วแต่ว่าเคิร์นโดมมันรอดอยู่ เป็นวิหารเดียวที่รอดอยู่
อือฮึ
แล้วโดนระเบิดปุ้มก็กลายเป็นสีดำแบบเนี้ยปกติเป็นสีขาว
โดนเขม่าระเบิดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ในสไตล์สวยมากสไตล์โกธิก
เออนี่ไงมันมี
อืม
เออ
อืมคือข้างบนนี้มันสูงมากนะแต่ว่าเขาซ่อมอยู่ มันก็เลย
เออ
มันก็เลยดูแบบสวย
แล้วทำไม แล้วทำไมเขาต้องซ่อมตลอดเวลาเห็นบอกมีเรื่องเล่า
มันมีอยู่สองเรื่องเล่าเรื่องเล่าแรกเนี่ยอะไรนะคุณลืม
เปิด Google เปิด Google
กูก็ไม่รู้เฮ้ยรอรอรอ อ่ะต่อ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
มันมีอะเรื่องเล่าแรกก่อนเขาบอกว่าคนที่สร้างอันเนี้ยเคยขายแบบขายตกลงทำสัญญาขายวิญญาณให้กับปีศาจ ทีนี้มันเบี้ยว
น่ากลัว
ปีศาจก็เลยสาปว่าแบบขอให้สร้างไม่มีวันเสร็จจนตอนนี้มันก็ยังไม่เสร็จบำรุงนู่นบำรุงนี่ก็ไม่เคยเสร็จสักที
อ่ะฮะ เออนี่ไงไอ้เฮียนี่มันยังบำรุงกูเลย
ส่วนอีกเรื่องเล่านั้นไปหาเอาเองจำไม่ได้โทษที
อ่าโอเคไป โอเคถ้าเห็นข้างหลังตรงนี้จะมีเลข สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ไหนวะ
คือหลายคนก็จะถามว่าทำไมเมืองนี้ถึงชื่อโคโลน
อโซ
มันเกี่ยวอะไรกับน้ำหอมหรือเปล่า ก็จริงๆมันก็เกี่ยวอยู่ เพราะว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่ ผลิต เอ้ย ผลิตคิดค้นน้ำหอมขึ้นมา ซึ่งแบรนด์ original อ่ะก็คือ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเลข สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง มันเป็นเลขบ้านของ
เถิกสัตว์
ผู้ที่คิดค้นโคโลนอันนี้ขึ้นมา ก็ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ original ถ้าอยากดูก็
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
เออเนี่ย สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เป็นแบรนด์ original น้ำหอม
สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะหวยหวย
โอ้ฟังแล้วอยากเต้นเลย
เต้นลงต้องให้ตังค์เขาด้วยเลย
แล้วตรงนั้น เดินไปเรื่อยๆ
ก็จะเจอ ดีเอช
เราจะเข้าสู่ถนนช็อปที่ยาวมากๆ
แอล อยู่หนึ่ง
ที่ใหญ่ที่สุดใน
กัน
เอ่อ โคโลนปะวะ
เออใช่
เดินกันจนขาลากไม่ได้อะไรนี่ก็แย่แล้ว
เดี๋ยววันนี้เรา
กูไงครั้งที่แล้วเดินเดินมากับโฮซิสด้วยความที่ว่ายังเกรงใจอยู่ยังแบบโอ๊ยกูไม่กล้าช็อปเลยอ่ะกูก็เดินไปใช่ไหมเห็นแล้วมึงอาดิดาส กูแบบเข้าไหมน้องบอกเฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่อยากดูไม่อยากดูแบบกีฬาอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เข้ากูก็เดินเดินไปเรื่อยๆเดินแม่งวนอยู่สามรอบไม่ได้อะไรเลยเป็นการมาโคโลนที่ เดินสนุกมากแต่ไม่ได้อะไรเลย
นี่นี่นี่เจอแล้วร้านขายน้ำหอม original ถ้าใครมาอยากได้น้ำหอมนี่ไงรูปรูปตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปน้ำหอม original ก็ถ้าใครมาก็ไปซื้อของคง
อ้าวร้านนี้คือร้านขายน้ำหอมเหรอ
ใช่โคโลเลย
ใช่ใช่
จริงเหรอครั้งที่แล้วกูมารู้ไหมกู
ใช่
อ้าว
มาซื้ออะไรซื้อ magnet แล้วก็ออกเลย
ตักกว่าเดิม
เหมือนรำไทยอ่ะ
จะเข้าไหมว่าน
มึงดูได้ไหม
ได้ มึงมากับพวกกูไม่ต้องเกรงใจ
วันนี้เราจะมาตามหา เอ็น เอ็ม ดี สีขาว
เราจะตามหา
ไปเข้าไป
bomber jacket
เราจะตามหาผู้ชายเหรอ
สวยอะกิเลสเพียบกิเลสพุ่ง
แม่สีนั้นสวย
ไหนไหนไหน คืออะไร
แต่ตอนที่อยู่เอเซนมันก็
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปตามหาร้าน bomber jacket ของไอเฮียแพร
ข้างในมันดี
เสียงชีวิตของมึงเหมือนกันอ่ะ
แต่เข้าไปดูว่ามันจะเจอหรือเปล่าร้านโคตรเล็กเลย มึงแล้วแต่ละคนไม่ได้ตัว
กูจะตายไหมเนี่ย
แต่ละคนนี่ไม่ได้ตัวผอมเลย
From ever since that day, you gone your way. I can't get over you.
มาตามหาของแรอาจจะเจอ
ถามเขาดีไหมว่าแบบมีเปล่า
เดินหาเอาดิ ขอตัวไปหาก่อน
พอดี
แล้ว
ชาวฟลอป
รองเท้านกไปนะฮะหายาก
นกไปประมาณห้าล้านแล้วกับ เอ็น เอ็ม ดี สีขาวแถบฟ้าของเรา
อะไรนกอะไรวะ
นกคือ
อ้าวไม่รู้จักคำว่านกเหรอ
ไม่
ไม่เป็นไร ไปหาเอา
ว่าคนอื่นเขารู้จักอะ
เออ โอเค เรานกกับการตามล่าหา เอ็น เอ็ม ดี วันนี้ หลังจากเมื่อวานไปอาเคินมา แล้วก็ไม่ได้ที่ฟุตล็อกเกอร์ แล้วตอนเย็นก็คุยกับเพื่อน เพื่อนบอกว่า หุยของเพิ่งลงที่ฟุตล็อกเกอร์ มีทุกสาขา มึงไปดูได้เลย โคโลนมีแน่ๆ นี่กูไปมาสองแล้ว
หมดทุกสาขา
กูไปมาสองฟุตล็อกเกอร์แล้วยังไม่เจอเลย
เฮ้ยมึงเกินแล้วด้วย
หมด
สาระโคโลนมาก
สาระโคโลน ถ้าอยากได้ เอ็น เอ็ม ดี ตอนนี้อย่ามาโคโลน หมด
ใครเขาจะไปอยากได้
กูเนี่ยแหละ
สมุน
รอรอนี่มึงอัดอยู่ปะเนี่ย
ดูรูปนี้แซ่บสัตว์
อัดอยู่
อุ๊ย
โอ้ยดูดูดู
มองไม่เห็น อู้ถ่าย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 
ดูความเป็น glitter
เบาหวานขึ้นกันเลยทีเดียวนะ
Hearing your voice every day in my head. 'Cause girl, I can't get over you. From ever since that day, you
มอนสนิเกอร์เขียนว่า M O H N S C H N A C K A
อุ้ยขนมแถวบ้านเราเลย
โอเค
คือที่อ่านอะ
มอน มอนสนิก
A อะคือตัว E ในภาษาอังกฤษนะแล้ว H ก็คือตัวไอ้เหี้ยนกเยอะชิบหายเลย เออก็ไปตามหากินกัน ชื่อร้านชื่อ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหลืองๆไปหาเอาเอง
แมแมเซอร์นิกเหรอเมอร์ชเหรอวะอ่านว่าอะไร
แมสนี่
เออเออแมชนิกไม่รู้อ่านไม่ออก นี่คือคนแรกที่ลอง เอาเข้าไปทางอัน อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
หวานจับใจ อืมเม้นด้วยสิมึงเม้นด้วย อืม
อ่ะ รีวิวมึงสองคน
หวาน
กินกับชานี่ฟินอ่ะ
อืมแต่ก็หวานอยู่อ่ะ ถ้าคนเป็นเบาหวานก็แนะนำอย่ากิน
มึงเป็นใช่ไหม
ไม่เป็นแต่ใกล้แล้วหวานมาก อร่อยอ่ะตากล้องกิน
มาดูดิ
มันเปรี้ยวแต่มันเปรี้ยวอะไรวะแล้วมัน
ไม่ชอบอ่ะ
กูว่าเปรี้ยวจุดๆป่ะวะ
กูไม่รู้ว่ามันเปรี้ยวอะไรอ่ะแต่มันเปรี้ยวด้วยนิดนึง
อม
มันคืองาเว้ยกูรู้สึกว่ามันคืองา
อ๋อนี่นี่นี่ ไม่ไม่ซอสซอสขาวๆมันคือซอสซิโทนเว้ยมันเป็นแบบมันเป็นเหมือนเป็นเออมันคือน้ำ
อ๋อเหรอ อ๋อมะนาวใช่ไหม
มันคือซอสมะนาว
มันคือน้ำตาลไอซิ่งผสมกับซิโทนเว้ย
ซอสเลมอน
อ๋ออ๋อนึกออกนึกออกไอซีทองไอซิ่ง มัมกูชอบกินเอ้ยมัมกูชอบทำแต่กูไม่ชอบกิน
กูว่ามันเฉยๆอ่ะ
มันก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ประมาณหนึ่งหนึ่งยูห้าสิบ
ก็เออหกสิบบาท
เราแนะนำว่าไปกินตามเขาดีแล้วกันถูกและอร่อยร้อนด้วย
Love you once again. Let us love like we did before. The way you kept me wanting more.
เราจะเข้าไปดูกันว่าร้านน้ำหอมของที่นี่มันเป็นยังไง น้ำหอม โอ จีโคโลน
For one night, girl, I wanna make things right. This time, I know things won't be the same. Oh, ever since you were gone, I couldn't stand the rain. Yeah, the way your sweet perfume start to linger, I'm so tempted to touch and lay a finger. The best thing I ever had, you're a winner.
สุดท้ายฝาก Twitter at exchast นะคะ เข้าไปพูดคุยกันได้เกี่ยวกับเรื่องแลกเปลี่ยนถามไทย การเดินทางซื้อตั๋วยังไงใช้บัตรอะไรเดินทางยังไง ซื้อของยังไง ใช้นู่นใช้นี่ยังไงถามมาได้ คุยกันได้ตลอดเวลา นี่เดี๋ยวเราสองคนช่วยกัน ช่วยกันตอบแล้วมีอีกคนหนึ่งเดี๋ยวช่างหัวมัน แล้วก็เดี๋ยวเราช่วยช่วยกันตอบแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
When I think of you, I think of our smiles and laughter.